สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะพามาชมนี่เลยค่ะ ที่ว่าการอำเภอ บางกระทุ่มนะคะ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่ว่าการอำเภอบางกระทุ่มนี้นะคะ เป็นที่ว่าการอำเภอเก่าแก่ค่ะอายุเกือบ100 ปี คือสร้างเมื่อปีพศ 2478 ค่ะ ด้านหลังนี่เลยค่ะเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ที่ว่าการอำเภอบางกระทุ่มค่ะ
ที่ว่าการอำเภอบางกระทุ่มหลังนี้นะคะ เป็นที่ว่าการอำเภอหลังเก่าค่ะ สร้างเมื่อปีพศ 2478 สร้างจากไม้ทั้งหลังเลยค่ะ เป็นเรือนทรงปั้นหยานะคะ ซึ่งสมัยโบราณค่ะ ทรงเรือนปั้นหยาเนี้ยจะมีสร้างตามทั่ว ๆ ไปค่ะ เช่นตามโรงเรียนในสมัยก่อนนะคะ ก็มีทรงเรือนปั้นหยาแบบนี้เหมือนกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราสามารถมาเดินดูได้ทุกวันโดยไม่มีวันหยุดราชการเลยค่ะ ที่ทรงเรือนปั้นหยาแห่งนี้นะคะ เป็นที่ว่าการอำเภอแห่งเดียวในจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่ยังหลงเหลืออยู่ค่ะ แต่เป็นที่ว่าการอำเภอหลังเก่านะคะ และเมื่อเราเดินเข้ามาด้านในนะคะ เราจะเห็นได้เลยค่ะว่า เขาทำทางเดินไว้ให้เราเดินได้รอบๆอาคารเลยค่ะ ในแบบฉบับ 360 องศาเลยค่ะ และที่แห่งนี้นะคะ ทางอำเภอบางกระทุ่มค่ะ ได้จัดให้เป็นจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกเลยค่ะ เพราะที่ว่าการอำเภอหลังเก่าหลังนี้นะคะ สร้างมาเกือบ100 ปีแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะไม่มีที่ไหนแล้วนะคะ ในจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งอำเภอบางกระทุ่มได้อนุรักษ์ค่ะ ให้ทุกคนได้ดูกันถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ป้ายด้านบนจะเขียนว่าที่ว่าการอำเภอบางกระทุ่มนะคะ ที่นี่นะคะได้มีการอนุรักษ์ไว้อย่างดีเลยค่ะ เพราะทางจังหวัดและทางอำเภอเล็งเห็นว่าที่ว่าการอำเภอแบบนี้นะคะ ไม่มีที่ไหนแล้วค่ะ ซึ่งมีความเก่าแก่สมจริงมากเลยค่ะ อายุเกือบ 100 ปีแล้วค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ จะยกพื้นสูงค่ะ เสาทุกต้นนะคะ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยจะทำมาจากเสาเต็งรังนะคะ แต่ปัจจุบันค่ะ เสาบางต้นก็ต้องเปลี่ยนไปค่ะตามกาลเวลา เพราะว่าเกิดการผุพังกันตามกาลเวลานั่นเองค่ะ ส่วนตรงบันไดนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยบันไดเนี่ยค่ะ เป็นการสร้างใหม่นะคะ เพราะว่าสมัยก่อนไม่สามารถขึ้นไปบนบันไดได้ค่ะ เพราะว่ามีการผุอย่างมากๆเลยค่ะ ส่วนด้านหน้าที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือรูปปั้นรัชกาลที่ 5 ค่ะ รูปถ่ายทรงเรือนปั้นหยาแบบนี้นะคะ พิพิธภัณฑ์ของเรามีรูปถ่ายเก่าโบราณนะคะ แต่เป็นรูปถ่ายเก่าของโรงเรียนบางระกำวิทยานะคะ ซึ่งรูปทรงจะเหมือนกับทรงปั้นหยาแบบนี้เปียบเลยค่ะ คือไม่แตกต่างกันเลยค่ะ ยุคในการสร้างคล้ายๆกันค่ะ แต่ตอนนี้เรือนไทยทรงปั้นหยาแบบนี้นะคะ ไม่มีแล้วนะคะ ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ยังเหลือแค่เพียงสถานที่นี้แห่งเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ยังหลงเหลืออยู่ค่ะ และวันนี้เราโชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามาแล้วฝนไม่ตกค่ะ ท่านสังเกตอยู่ที่ใต้ถุนเห็นไหมคะ จะมีน้ำขังอยู่ค่ะ นั่นก็แสดงว่าก่อนหน้าที่เราจะมาเนี่ยค่ะ มีการฝนตกหนักเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ซึ่งเราโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่มาแล้วไม่เจอฝนค่ะ และนี่คือด้านหลังนะคะ ของที่ว่าการอำเภอบางกระทุ่มนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ด้านหลังและรอบๆนะคะ จะมีทางเดินให้เราเดินได้แบบฉบับ 360 องศาเลยค่ะ แต่ท่านสังเกตให้ดีนะคะ ด้านหลังของตัวอาคารนะคะ ยังเป็นเสาไม้แบบสมัยโบราณเลยนะคะ นี่ค่ะ ท่านจะเห็นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูใกล้ๆนะคะ ว่าเสาไม้แบบเก่าเนี่ยค่ะ มันมีรูปร่างหน้าตายังไงนะคะ แต่ก็ต้องเข้าใจนะคะ ด้านหน้าก็จะมีการเปลี่ยนจากเสาไม้ธรรมดาเหมือนตามสมัยก่อนเนี่ย เปลี่ยนเป็นเสาปูนค่ะ เพราะว่าได้เกิดการผุพังนั่นเองค่ะ นี่ค่ะทุกคน ด้านหลังยังมีเสาไม้อยู่นะคะ อยู่อีกเพียงแค่ 8 ต้นเท่านั้นค่ะ แต่ก็ถือว่าเราก็ยังได้เห็นของจริงกันบ้างนะคะ และทุกท่านนะคะ ลองสังเกตบนหน้าต่างดูค่ะ ด้านบนหน้าต่างนะคะ เขาจะทำเป็นที่ระบายลมค่ะ เพราะว่าในสมัยโบราณนะคะ ไม่มีแอร์เหมือนในปัจจุบันใช่ไหมคะ ก็อาจจะทำให้อาคารเกิดความร้อนได้ค่ะ ในสมัยโบราณนั้นนะคะ คนไทยซึ่งมีความ เขาเรียกว่ามีความฉลาดล้ำลึกมากค่ะ จึงได้มีการสร้างช่องลมไว้ด้านบนของหน้าต่างค่ะ และช่องลมไว้ตามพื้นที่ต่างๆบนบ้านค่ะ และวันนี้นะคะ นับว่าเป็นโชคดีของเรามากๆเลยค่ะ ที่เราได้มาเห็นของที่เขาเรียกว่าอนุรักษ์ไว้อย่างดีขนาดนี้นะคะ ซึ่งในพิษณุโลกเนี่ยหาดูไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ มาที่ที่ว่าการอำเภอบางกระทุ่มหลังเก่านะคะ เน้นย้ำว่าต้องพิมพ์ว่าที่ว่าการอำเภอบางกระทุ่มหลังเก่าเท่านั้นนะคะ แล้วท่านก็จะมาถูกแน่นอนค่ะ ที่ว่าการอำเภอบางกระทุ่มหลังนี้นะคะ อยู่ติดกับสถานีตำรวจอำเภอบางกระทุ่มเลยค่ะ คือสถานีตำรวจบางกระทุ่มหันหน้าไปทางไหนนะคะ ด้านหน้าสถานีตำรวจก็จะเห็นมุมนี้ได้เลยค่ะ และเราสามารถเดินมาดูที่ว่าการอำเภอหลังนี้ได้ทุกวันนะคะ ไม่มีเว้นวันหยุดราชการเลยค่ะ มาได้ทุกวันเลย โดยเฉพาะกลางคืนนะคะ ทุกคนสังเกตเห็นไหมคะ จะมีไฟนะคะ ติดบริเวณบ้านหลังนี้ค่ะ เพื่อกลางคืนนะคะ เราคาดว่าจะต้องมีความสวยงามมากๆแน่เลยค่ะ และหากท่านใดได้มาเที่ยวที่ที่ว่าการอำเภอบางกระทุ่มหลังเก่าแห่งนี้นะคะ ท่านสามารถไปหาชม ของโบราณได้อีกที่หนึ่งค่ะ คือที่วัดห้วยแก้วค่ะ อยู่ห่างจากตรงนี้แค่ 20 เมตรค่ะ จะอยู่ด้านหลังโรงพักอำเภอบางกระทุ่มค่ะ คืออยู่ห่างจากตรงนี้ 20 เมตรเท่านั้นค่ะ ใกล้มากๆเลยค่ะ ด้านในวัดนั้นนะคะ ในพระอุโบสถหลังเก่านะคะ จะมีภาพวาดติดฝาผนัง ซึ่งมีความเก่าแก่และสวยงามมากๆค่ะ อายุก็เกือบ 100 ปีแล้วนะคะ และภาพวาดติดฝาผนังด้านในนะคะ บอกได้เลยว่ามีความสวยงามวิจิตรอลังการมากๆเลยค่ะ แต่ทางวัดจะเปิดให้เข้าชมเฉพาะวันพระวันใหญ่ๆเท่านั้นนะคะ และจุดเด่นของวัดห้วยแก้วนะคะ ก็คือศาลาการเปรียญไม้สักขนาดใหญ่ที่มีความสวยงามอลังการมากๆเลยค่ะ บานประตูหน้าต่างแกะสลักเป็นรูปเทพเจ้าต่างๆ และด้านในยังมีการแกะสลักไม้ประดู่เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง 1.9 เมตร และยังแกะสลักไม้สักทองเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง 1.5 เมตร ไว้ด้านในศาลาการเปรียญแห่งนี้ และมีประชาชนจำนวนมากเข้าไปดูและถ่ายรูปกันจำนวนมากเลยค่ะ เพราะว่ามีความสวยงามอลังการขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ และหากใครผ่านมาพิษณุโลกนะคะ ขอเชิญมาเที่ยวชมได้ที่พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกนะคะ เรามีของโบราณให้ท่านชมมากกว่า 10,000 ชิ้นฟรีๆเลยค่ะ